คือต้องเข้าใจว่าใน 100% เนี่ยจะมีผู้ป่วยที่อาการน้อยถึงไม่มีอาการเนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณ 70 ถึง 75%
แต่เราไม่เอาไอ้นู่นเหรอ
เอานี่มาเอาถุงเลย
ครบแล้วครบแล้ว
คนสตูลอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เจ็บไข้ไม่สบายรู้สึกว่าตัวเองยังมีความเป็นคนสตูลเราไว้วางใจให้ทีมสตูลเราดูแลผมว่านั่นคือที่สุดแล้วครับ
ชัดเจนชัดเจนป่ะ วันนี้มีภารกิจ ตามติดชีวิตผู้แทนนิดหนึ่ง NEP พิเศษนะครับ ตามติดภารกิจชีวิตผู้แทนวันนี้ไปดูเรื่องราวของ การไปเยี่ยมศูนย์ LQ หลายที่ครับในจังหวัดสตูลนะครับผม เราตามไปดูครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ดีเจตะวันจะพาทุกท่านไปชมเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันโดยทั่วไป เพราะเรื่องราวที่จะกล่าวถึงในวันนี้ จะเป็นเหตุการณ์ที่ทางท่านสสวรศิษฎ์ เลียงประสิทธิ์สสจังหวัดสตูล พร้อมคณะนำโดยคุณกิติศักดิ์รังสิตครู X สตูล เป็นตัวแทนกลุ่มคนมวย ได้เดินทางเข้าไปมอบเงินบริจาคจำนวน 50,000 บาท พร้อมปัจจัยต่างๆ รวมถึงเครื่องมือที่จำเป็นให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมเหตุการณ์กันครับ เริ่มต้นภารกิจแรก พวกเราได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสนามที่โรงยิมเนเซียม สนามกีฬาอบจแห่งที่ 2 บ้านควนฟ้าแลบอำเภอละงู จังหวัดสตูล รองรับได้ 60 เตียง ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลเป็นเจ้าของสถานที่
มาบอกว่าเขาเอามา20หรอก ไม่คือเราคอยไปแบงก์ก็ได้
ก็มีไล่จุดเลย
ไอ้เก้าครัว
แต่เราไม่เอาไอ้นู่นเหรอ
เอานี่มาเอาถุงเลย เขาจะบอกเคสที่ว่ามีอาการมากๆอยู่โรงพยาบาลให้ไกลๆหมอคิดแต่ว่าเคสที่ว่าเป็นสีเขียว สีเหลืองที่ว่าเจ็บคอสักขีดนึงไอสักขีดเขาจะให้อยู่ตรงนี้แทน เผื่อว่ามันจะได้ไม่เกินทรัพยากรอยู่ที่โรงพยาบาล คือต้องเข้าใจว่าใน 100% เนี่ยจะมีผู้ป่วยที่อาการน้อยถึงไม่มีอาการเนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณ 70 ถึง 75% ก็ผู้ป่วยกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละ คือไปตรวจเจอเชื้อแต่ว่าอาการไม่ได้หนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะให้มาอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม ในส่วนของคนที่อาการหนักเขาก็จะให้เข้าไปอยู่ใน โรงพยาบาล
อ๋อก็คือดูตามอาการ
ใช่เพราะมันอยู่ใกล้หมอมากกว่าสามารถดูแลได้ใกล้ชิดมากกว่า
ครับผม
แต่สำหรับคนที่อาการน้อยๆ ไม่มีอาการ ก็จะอยู่ที่นี่ ครับ
ครับ
พวกเราเดินทางต่อไปยังบ้านทางยางหมู่ที่ 7 ตำบลสาคร อำเภอท่าแพ ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลสนาม แต่เป็นสถานที่กักตัวสำหรับผู้ป่วยที่จัดอยู่ในกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการแสดง หรือแสดงอาการเพียงเล็กน้อยสำหรับผู้ป่วยที่แพทย์ประเมินแล้วว่าสามารถรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้
เซบิไล โอ้โอเค
เจ๊รอมา รอมาแจกของข้างหน้าข้างหน้ารอมาแจก
ตอนนี้จ้ะ
อ๋อนี่คือกลุ่มเสี่ยง
ครับ จะไม่ให้มันถึงจริงๆ
อ๋อนี่ครูเอ็กไม่ถึงผู้ป่วยแต่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ
กักตัวอยู่
ครับครับครับ
เอา
ครับ
ต้องหยุด
อ๋ออันนี้ต้องหยุดครับโอเคได้
ที่บ้านมาเยี่ยมที่บ้านมาเยี่ยมกี่วันเลย
วันนี้ทีมงานมวย มาเยี่ยมเราพ้องมาให้ครับ
6 วันเลยครับ6 วันเลย ไม่มีอาการเลยเนาะ
ไม่ปกติ
โบโหลกโบอะไรก็ไม่มีอาการเลยเนาะ
ไม่มีครับ
อ๋อครับครับครับก็ดีเลยดีเลยดีเลย
กินข้าวอะไรเบอร์ วันนี้ทีมงานมวยแวะมาเยี่ยมแล้วก็เอาข้าวมาให้ครับสวัสดีครับ ไปเยอะกี่คนครับป้า
สองคน
อ๋อ
ดูเอาไป
ลืมคน
แต่วันนี้เราห้างกันสักพักก่อน
ครับครับ
ตอนนี้3 คนมีลูกเราคนนึงเลยกับหลานคนนึง
แต่ว่าตั้งหมดก็ไม่มีอาการเลยเนาะ
ดีเลย
ครับดีเลยดีเลยดีเลย ก็ให้ปลอดภัยก็ให้ปลอดภัย
ครบแล้วครบแล้ว ไม่ครบแล้วก็เลย
นี่ต้องคนนี่ใช่ไหม
ช่องหลัง
สามเลย
สามมันคือไอ้นุ่ยเขานี่
ทีหลังเลยตรงนี้
ไม่เก๋ๆก่อนสอง
สี่ห้าห้าที่หนู
โอเคสรุปว่าแล้วอย่างนี้เรื่องสาม
เด่นเก๋ในช่วงหลัง เลยนะ ลูกอีกลูก เราตามมือเลย บอลจูเขาลังเล็กกันไป300 เมตรอยู่ใต้มือใช่ไหม
วันนี้ทีมงานมวย แหววเข้ามาครับ ทีมงานมวยบ้านเรานี่แหละเนาะ ได้ช่วยได้เป็นกำลังใจกันนะคิดนะเอาโอเคครับ
แกยกกันเดียวไม่เบื่อ
นะเริ่มไปกี่วันเลย
โอเคครับ
โอเคไปครับผม
เออ
เนี่ยหมอกับป้าได้คนไข้อยู่ลังลูก ได้แกอยู่ลังนี่
ฝากด้วยนะครับนะ
คนไข้คนเดียวหรือครับ
เริ่มไม่กี่วันเลยก็ได้ ออกไปใช้ชีวิตตามปกติเลยเนาะ โอเคครับ
คนไข้อยู่ลูก
โอ้ยฐานุ
อยู่คนเดียว
สวัสดีครับป้า วันนี้ก็ทีมงานมวยครับผม ก็ อยู่กับหลวงพ่อมา เนาะ ก็ดูแลครอบครัว ครับเพื่อว่าได้ ช่วยเหลือช่วยอะไรกันสักทีนะเราว่ากันไป นะครับ ก็
ตอนนี้ผมอยู่ที่สสจ.จังหวัดสตูลวันนี้มีภารกิจ ตามติดชีวิตผู้แทนนิดหนึ่งเป็น EP พิเศษนะครับ
พอดีมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเขาอยากจะ หาที่ที่จะสนับสนุนเรื่องของการดูแลเรื่องโควิดผมเลยบอกโอ้พอดีเลยพี่เอามาให้
เยี่ยมเลยครับ
ส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ให้กับคนที่กักตัวตามบ้านตามอะไรเพราะมันไม่มีงบสนับสนุนเนาะ
ผมขนลุกเลย เราจะวางแผนการดูแล สร้างศูนย์ประสานงานอีกศูนย์เพื่อไม่ให้ซ้อนทับกับศูนย์เดิม เพราะว่าเมื่อกี้เราก็พูดชัดว่า คนสตูลอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เจ็บไข้ไม่สบายรู้สึกว่าตัวเองยังมีความเป็นคนสตูลเราไว้วางใจให้ทีมสตูลเราดูแลผมว่านั่นคือที่สุดแล้วครับคนเรามีบ้านบ้านต้องพร้อมต้อนรับพวกเรากลับบ้านทุกคน เพราะฉะนั้นเหมือนที่คุยกับท่านสสไว้ว่า ผมแทบจะไม่ปฏิเสธใคร
คุณหมอวิโรจน์เนี่ยเป็นคุณหมอที่ต้องรับผิดชอบเรื่องของการศูนย์ประสานงานการรับผู้ป่วยจากนอกพื้นที่เนี่ยกลับเข้ามา
ครับ
ครับ ซึ่งก็ที่กลับมาที่ผมประสานกลับมาที่ใครก็แล้วแต่ที่ต้องการกลับมาก็จะประสานไว้ที่ศูนย์นี้ทั้งหมดซึ่งโอ้ทรัพยากรที่ใช้มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่จะพอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ขออนุญาตขอบคุณพวกพี่ๆทุกท่านนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ครับผม ครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณ
ท้ายภารกิจสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดก็ได้เดินทางไปยังสสจ.จังหวัดสตูลเพื่อมอบแท็บเล็ตให้กับทางคุณหมอวิโรจน์ซึ่งจะนำไปใช้ประโยชน์และเพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการปฏิบัติงาน
ไม่รบกวนเวลานะครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับ
จบสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้ดูเหมือนทั้งผู้ให้และผู้รับต่างก็รู้สึกอิ่มเอมใจโดยเฉพาะพวกเราทั้งหมดรู้สึกตื้นตันใจอย่างมากกับการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำความดีและเติมเต็มในส่วนที่ขาดถึงแม้ในความรู้สึกมันอาจจะไม่มากมายสำหรับการให้ในครั้งนี้แต่อย่างน้อยพวกเราก็ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ การมีน้ำใจการได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันคือที่สุดของความสุขแล้วครับ